ครับ ขอบพระคุณครับ และเล่มต่อไปครับ ขอเรียนเชิญหมอเค้กสายมูครับ ได้ให้เกียรติจุดเทียน ครับ และอีกสองเล่มใหญ่นะครับ ด้านหน้านะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคนนะครับ อีกหนึ่งเล่มนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณก๊อตจิรพัฒน์ครับ ได้ให้เกียรติจุดเทียนมงคลอีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มเล็กนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณต้นตาลครับ เริ่มเทียนเล่มที่ 1 นะครับผม ครับ เรียนเชิญเลยครับผม ครับ จุดที่ 3 ขออนุญาตนะครับ หมอเค้กแล้วก็หมอโรเบิร์ตนะครับ จุดร่วมกันเลยนะครับ สามเล่มนะครับผม จุดที่ 3 ครับ วันนี้ลมค่อนข้างที่จะเย็นสบายนิดนึงนะครับ นี่คือนิมิตหมายอันดี
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Sambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Sādhu. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Aggi devā yassā karavantā, aggi devā bāhuspupphaṃ ครูบาอาจริยังจงมาประสิทธิเม ข้าพระพุทธเจ้าจะกราบขอศีลขอพรขอบารมีจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปกปักพิทักษ์รักษา น้อมอาราธนาทูลเชิญบารมีท่านท้าววิรุฬหกมาประจำยังโรงราชพิธี เพื่อปกปักพิทักษ์รักษา ไม่ให้มีพิษ ไม่ให้มีภัย ทางด้านทิศใต้ Arogaye na sukhena ca ท่านท้าวธตรฐ มีเหล่าคนธรรพ์เป็นบริวาร พราหมณ์จึงจัดให้พระอินทาธิราชเจ้า ปกปักพิทักษ์รักษา น้อมอาราธนาทูลเชิญบารมีท่านท้าว
ครับ ไม่ตกนะครับ ในโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านดร
สาธุ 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 อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโน พุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะเวสพุทธะนะโมพุทธายะสิทธังเวสพุทธะนะโมพุทธายะสิทธังเวสพุทธะนะโมพุทธายะสิทธังเงินทองไหลมานะชาลีติโชคลาภไหลมานะชาลีติอำนาจวาสนาหลั่งไหลมานะชาลีติความร่ำรวยความโชคดีจงหลั่งไหลมานะชาลีติพุทธังนำมาเงินธรรมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิกิตังปิยังมะมะจงสำเร็จจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนับ10 ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านและล้านล้านบาทด้วยเถินสาธุ สาธุ
ผมมาก็ได้18งวด ของท่าน พ่อปู่มาตอนนั้น79งวดนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้มีโชคจาก องค์ท้าวเวสสุวรรณวันนี้ท่านอานนท์เนี่ยนะครับตั้งใจ นะครับ ผมถึงบอกว่าปีนี้นะครับราเจ้าปู่ศรีสุโธที่เป็นสัญลักษณ์ของบารมีกลับไปแล้วรวยทุกคนนะครับ สาธุ
สาธุ
อาจารย์โชว์ครับโชว์
ครับกล้องเตรียมตัวครับกล้องถ่ายนะครับ
พับเลยครับอาจารย์พับเลย ไม่บอกนะครับ
ครับ
ไม่บอกนะครับอาจารย์ครับขอบคุณมาก
ครับขอบพระคุณท่าน
อาจารย์ต้องบอกให้รวยก่อน
รวย
สาธุครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณขออนุญาตขอความเมตตาท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับเข้าที่พักในร่มสักครู่นะครับอันนี้เสร็จพิธีนะครับในพิธีบวงสรวงนะครับเปิดทุก